กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรทุกท่านค่ะ ชื่อพวงเพ็ญทองเย็นค่ะเอ่ออายุสามสิบสามปี อยู่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่า ส่งการบ้านก็จะส่งแค่รอบเดียว <laughs> คือครั้งรอบละครั้งพอ แต่พอได้ ได้ได้ฟังเมื่อกี้ ที่ ป้าอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อท่านเฉยเลย เอ่อ ที่ที่เมื่อกี้ป้าท่านพูดถึงอาจารย์แล้ว หนูก็เลย รู้สึกว่า เอ้ย อาจารย์เมตตาขนาดนี้แล้ว แล้วหนูก็สัมผัสได้ขนาดหนูอยู่นอกๆเนาะ หนูอยู่ไกลๆ หนูยังสัมผัสถึงความเมตตาของอาจารย์ได้ หนูก็เลยรู้สึกว่า เออ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง เออ เราถ้าเราขยันส่งการบ้านสักหน่อยมันก็มันก็คงไม่เป็นไรเนาะ หนูก็เลยกดกดเลยอะค่ะ เมื่อกี้หนูก็เลยกดยกมือเลย ทีนี้ เอ่อ ก็ การบ้านที่จะส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คือ เอ่อ เมื่อวานนะคะ ปกติที่หน้าหนูทุกคนจะเห็นหน้าหนูบวมเนาะ หนูก็จะเป็นเส้นเลือดอะค่ะ มันจะสร้างผิดปกติบริเวณใบหน้า แล้วก็ในช่องปากมันจะมีเอ่อเส้นเลือดฝอยเป็นจำนวนมาก เวลาแปรงฟันเนี่ยก็คือ อ่าถ้าแปรงไปโดนอะเลือดมันจะไหลง่ายมาก แล้วก็ เมื่อวาน เอ่อหนูก็แปรงฟันปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เลือดมันก็ไหลไหลแบบเหมือนเปิดก๊อกก๊อกน้ำหยดไว้อะค่ะ ติ๊ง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  ทีนี้ มันมีความรู้สึกกลัว ทุกครั้งมันก็กลัวแหละ แต่เราจับไม่ทัน แต่ครั้งเนี้ยเราเห็นแล้วแหละว่ามันมีความ รู้สึกกลัว หนูก็เลย เออถามว่าแล้วกลัวอะไรล่ะ ที่กลัวกลัวตายเหรอ อ๋อไม่ได้กลัวตาย เพราะว่าเป็นบ่อยแล้วรู้แล้วว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่ตายหรอก แต่เขาก็เลยแบบ มันเหมือนมีภาพขึ้นมาตอนเด็กๆอะค่ะ ที่เรานอนในตักแม่ แล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยกระวนกระวายที่จะหยุดเลือดเนี้ยให้ได้เร็วที่สุด คือและทุกครั้งที่เป็นแบบเนี้ยหนูก็จะพยายามแบบห้ามเลือดให้มันหยุดเร็วที่สุด เพราะมันเป็นเหมือนมันมันเป็นเหมือนมันฝังในจิตเราแล้วว่าอ๋อถ้าเลือดไหลแบบเนี้ยต้องหยุดเลือดให้เร็วที่สุดอะค่ะ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ นี่แกกลัวหยุดไม่เลือดไม่หยุดไหลใช่ไหม งั้นก็ปล่อยให้มันไหลไปเถอะ มีความรู้สึกว่า ก็ให้มันไหลดูครั้งเนี้ยจะกล้าให้เลือดไหลแบบไม่หยุดก็ช่างมันเถอะ ก็เลยตั้งใจว่าตั้งจิตว่าอ๋อถ้า ชาตินี้เราเคยไปกินเลือดกินเนื้อชีวิตใดมา เราขอชดใช้ให้ แล้วถ้าชาติที่แล้วเราเคยไปกินเลือดกินเนื้อหรือว่า เคยไปสั่งฆ่าสั่งทำร้ายชีวิตใดไว้ เราก็ขอชดใช้ให้ ก็ความรู้สึกแบบ ความรู้สึกจากที่แบบมันกลัวค่ะ มันกลายเป็นความรู้สึกกล้าแล้วมันมีความสุขแบบ ความสุข ขึ้นมาค่ะ แล้วมันก็แบบ จากที่เลือดมันไหลติ้งติ้งติ้งเนี่ยมันหยุดทันทีเลยแล้วมันอ๋อนี่เหรอที่ทุกข์หายฉับพลันทุกข์ใจหายฉับพลันแล้วก็ทุกข์กายก็หายฉับพลันด้วยค่ะมันเป็นความรู้สึกอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองที่เขาบอกทุกข์หายฉับพลันนะคะ ก็เลยได้ได้ได้สัมผัสความรู้สึกที่แบบว่า พอเราเวลาเราไม่กลัวแล้วเรากล้ากล้าที่จะเจอเรื่องร้ายอะค่ะ แล้วเหตุการณ์ต่างๆมันก็ มันก็แค่ แค่แค่ใจเรามีความสุขอะค่ะคือทุกอย่างมันก็มันก็ดีที่สุดแล้วไม่ว่าร่างกายเราจะหายหรือไม่หายก็ตามอะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญมากๆเลยนะคะ กับคุณพวงเพ็ญค่ะ ตอนฟังเนี่ย ใจแวบแรกก็แบบ เอ๊ะ เธอกล้าถูกวิธีหรือเปล่าเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นนะคะ แต่ละคนมีการประมาณการกระทำที่เหมาะสม แล้วเราก็เชื่อในเรื่องของกระบวนการของเหตุปัจจัยต่างๆ ที่จะสังเคราะห์กันพอเหมาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพอฟังเนี่ยเราก็ ก็คือหยุดหยุดความคิดของเราว่าจะไปทางไหนบวกหรือลบ แล้วฟังต่อ เพราะเราตอนนี้เรากำลังฟังสิ่งที่ที่ได้ยินได้ฟัง แต่เราไม่ได้เห็นพลังที่มองไม่เห็น แต่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อะค่ะว่าใจ นะคะ มีผลเยอะมากกับสิ่งต่างๆนะคะ และฉันก็เชื่อว่าถ้าสุดท้ายเนี่ย ด้วยความที่ใจเราสงบเราไม่กลัวแล้วเนี่ย อาพวงเพ็ญจะประมาณสิ่งที่เหมาะสมการกระทำที่เหมาะสมณเวลานั้นได้ นะคะ ในในในทุกกระบวนการเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหายเร็วอย่างที่อาพวงเพ็ญว่าค่ะ ครั้งนี้เนี่ย ก็จริงๆมันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือสุดท้ายพอเราทำไปเรื่อยๆ เราประจักษ์ชัด เราได้เห็นผลจริงจากการที่เราทำเรื่องของใจเราได้เนี่ยค่ะ เราก็จะมีความเชื่อชัดเรื่องกรรมมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะไม่กลัวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องนี้ค่ะ น่าจะเป็นกำลังใจให้อีกหลายๆท่านเลยค่ะ
ค่ะ พลังที่มองไม่เห็นสร้างสิ่งที่มองเห็นนะคะ เป็นอีกท่านหนึ่งที่นำมาแบ่งปันให้เป็นเป็นผู้หนึ่งที่มายืนยันคำนี้ว่าหลังจากที่เราทำใจไร้ทุกข์ได้แล้วนะคะ ทุกข์ทางใจหมดไปไม่มีกิเลสเรื่องความทุกข์ความกลัวณปัจจุบันอยู่แล้ว สิ่งที่ส่งผลณตอนนั้นจะเป็นวิบากดีร้ายที่ เราควรจะได้รับสิ่งใดณเวลานั้น แต่พลังกุศลพลังที่เราได้ล้างกิเลสตัวความกลัวนี้ได้นะคะ ทำให้ทำให้เราได้เห็นผลที่มาเล่าสู่พี่น้องฟังได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มายืนยันว่าถ้าใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ถูกตรง จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์และ การที่พวกเราได้มามาส่งการบ้านในครั้งนี้ พวงเพ็ญพูดคำหนึ่งว่าเป็นการตอบแทนนะคะก็ไม่รู้จะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วเมื่อกี้ฟังน่าจะเป็นว่าป้าแขกพูดนะคะป้าแขกพูดแล้วพวงเพ็ญก็เลยก็เลยคิดว่านี้สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำได้นะเวลานี้ก็คือเรามาส่งการบ้านนี่แหละค่ะการปฏิบัติที่เป็นเหตุแห่งวิมุตติห้านะคะเหตุแห่งความหลุดพ้น หนึ่งก็คือฟังธรรมใช่ไหมคะสองเนี่ยสองนี่แสดงธรรมแสดงธรรมที่ที่กำลังพูดอยู่นี่ก็เป็นการแสดงธรรมอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเราเอาธรรมะไปปฏิบัติแล้วผลเป็นอย่างไรนี่เราเอามาแบ่งปันนี่แหละค่ะ แล้วก็ยังมีทบทวนธรรมใช่ไหมคะการที่พวกเราหมู่กลุ่มเรามาสังเคราะห์เอาเอาเรื่องราวมาเล่ามาพูดคุยให้กันฟังเนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวของการทบทวนธรรมของพวกเรานำธรรมะไปใช้แล้วผลเป็นยังไงมาแบ่งปันมา สนทนามา เอาเอาสิ่งที่ตัวเองแต่ละท่านได้เนี่ยเอามาแสดงให้เพื่อนได้เห็นแล้วก็มาทบทวนร่วมกันนะคะแล้วเราก็ได้ยังมีอีกข้อหนึ่งนะคะข้อที่สี่ก็คือ ไตร่ตรองใคร่ครวญธรรมซึ่งแต่ละท่านเนี่ยพอได้ฟังนี้มันเกิดกระบวนการนั้นอยู่ในใจของตัวเองแต่ละท่านอยู่แล้วฟังเรื่องราวของเพื่อนเราก็ได้สร้างเหตุแห่งการวิมุตติของเราเนี่ยได้หลายๆข้อพร้อมกันไปนะคะเราก็ได้มาไตร่ตรองใคร่ครวญธรรมด้วยแล้วสุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะเป็น สมาธินิมิตหรือการปฏิบัติมรรคมีองค์แปดนะคะทางแห่งความพ้นทุกข์ซึ่งพวกเราได้พอได้ฟังเนี่ยค่ะนี่จะเป็นจะเป็นปัญญาที่พาเราไปปฏิบัติปฏิบัติมรรคมีองค์แปดสู่ความพ้นทุกข์ได้แล้วข้อสำคัญณเวลานี้ที่พวกเราทำอยู่นี่ก็คือการปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเหมือนกันนะคะก็คืออีกข้อหนึ่งเรามีความเห็นชอบแล้วพวกเราก็ทำกิจกรรมการงานนะทำลงมือทั้งคิดพูดทำที่เราได้ท่องมรรคมีองค์แปดพี่น้องที่เรียนเทคนิคการจำก็จะท่องได้นะคะก็จะท่องได้แต่ณเวลานี้คือเราเอามาปฏิบัติจริงนะคะมาปฏิบัติจริงมีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกตรงแล้วก็คิด ที่ถูกตรงมา พูดถูกตรงมาทำอย่างถูกตรงนะคะแล้วก็มาทำอาชีพสัมมาอาชีพ การที่พวกเราได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาแบ่งปันด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของเราด้วยนี่นะนะคะเป็นเป็นเรื่องราวที่สร้างกุศลทั้งต่อตนเองนะคะแล้วก็ ผู้อื่นด้วยค่ะวันนี้พวงเพ็ญมาด้วยความรู้สึกกตัญญูที่จะได้มาร่วมบำเพ็ญนะคะอนุโมทนากับพวงเพ็ญเป็นอย่างยิ่งค่ะอนุโมทนาค่ะ พี่น้องแต่ละท่านนะคะที่มีโอกาสก็ขอเชิญได้ร่วมส่งการบ้านนั่นก็คือการที่พวกเราได้แบ่งปันได้มาสนทนาธรรมได้มาแสดงธรรมร่วมกันนะคะ